สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Kampoo Channel กันอีกแล้วนะคะ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะ โอเค ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่หายกันไปเลยนะคะค่ะวันนี้ก็เลยจะมาอัพคลิปเล็กน้อยนะคะ มาแจ้งแจ้งกันนะคะ หลาย ๆ เรื่องด้วยกันโอเคค่ะ ก็อันดับแรกนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือจะเปิดให้ถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ ถามอะไรมาก็ได้นะคะ เราจะมา ค่ะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันนะคะ ไม่รู้ว่าคลิปไหนเนาะ โอเค เรื่องที่สองนะคะก็คือ คือนิทานสอนใจอ่ะจริงๆอ่ะจะอัพเมื่อวานนะคะ แต่คือเมมในเครื่องอ่ะเต็มแบบ คือมันมีปัญหาหลายอย่างนะคะสำหรับอันนี้นะคะ เราก็เลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่นะ เห็นไหม นั่นคือสาเหตุที่ก้ามไม่สามารถที่จะลงเมื่อวานได้นะคะ เดี๋ยวแก้ได้เมื่อไหร่นะคะ จะลงให้เมื่อนั้นแล้วกันนะคะ ก็สำหรับเรื่องต่อไปนะคะไลน์เนี่ยก็ก้ามจะตอบเฉพาะวันที่ก้ามว่างนะคะ ก็คือคือทักไลน์คุยกันได้นะคะนะคะ ก็ สำหรับไลน์ใหม่นะคะ ขอไม่ให้นะคะ เพราะว่า ขอเป็นส่วนตัวหน่อยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรให้แจ้งแล้วนะคะ ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวจะกลับมาอัพนิทานสอนใจเมื่อแก้ปัญหาได้แล้วแล้วกันนะคะ อะไรกัน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe Channel นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย